4. ทิพจักขุตาทิพย์ตาสองชั้นตานอกเรียกว่ามังสจักขุดูโลกมนุษย์ดูโลกเทวดา ปัญญาจักขุตรวจกิเลสของมนุษย์มนุษย์กิเลสหยาบมนุษย์กิเลสหนา มนุษย์มีศรัทธามนุษย์ไม่มีศรัทธา มนุษย์มีนิสัยมนุษย์ไม่มีนิสัย ไตร่ตรองพินิจพิจารณาด้วยปัญญาภายในเรียกว่าปัญญาจักขุ 5. ทิพโสตะหูทิพย์หูนอกคือหูหนังหูในได้แก่หูใจหูทิพย์มันสบายไม่ต้องไปนั่งฟังใครให้มันลำบากต้องการจะฟังอะไรล่ะฟังได้ทุกอย่างทุกเรื่อง เปรตมันคุยอย่างไรกันฟังได้ยิน สัตว์มันคุยกันฟังก็ได้ยิน พวกเทวดาคุยกันอย่างไรว่าสวรรค์แสนสุขก็ฟังได้ยิน ฟังได้ทุกอย่างเว้นแต่ไม่ต้องการเหมือนวิทยุถ้าเปิดก็ได้ยินเสียงถ้าหูหนวกก็ไม่ต้องเปิดผู้มีวิชาข้อนี้ถ้าต้องการฟังก็เล่นก็เปิดขึ้นฟังไปถ้าไม่ต้องการปิดปั๊บสบายใจนี้เรียกว่าทิพโสตะนี้ก็เป็นวิชาข้อหนึ่ง 6. เจโตปริยญาณ รู้จักวาระน้ำจิตของสัตว์โลกคือดวงจิตของมนุษย์พุทธบริษัทจะคิดดีคิดชั่วคิดต่ำคิดสูงคิดเลวคิดหยาบทราบได้ด้วยปัญญาข้อนี้เรียกว่าเจโตปริยญาณเป็นวิชาสำคัญข้อหนึ่ง 7. ปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ 8. อาสวัคยญาณทำความคิดให้แจ่มใสทำใจให้สะอาด ล้างกวาดอวิชชาตัณหาอุปทานออกจากจิต ไม่ให้อวิชชาเข้ามาเกิดในดวงจิตไม่มีตัณหามาเป็นเจ้าเรือนในดวงจิตไม่มีความยึดถือเมื่อบุคคลผู้ใดมาคลายกิเลสของตน กามชโหไม่ติดในกิเลสกามไม่ติดในพัสดุกามทิฏฐิชโหไม่ติดในความคิดความเห็นอวิชชาชโหไม่หลงไปเห็นว่าอวิชชาเป็นวิชา ปล่อยวางจิตเสียได้ไม่ยึดไม่ถือความชั่วก็ไม่ยึดไม่ถือความดีมีอยู่ในตนก็ไม่ยึดถือปล่อยดีคลายความดีคลายความชั่วออกไม่ยึดชั่วเป็นของตนไม่ยึดดีเป็นของตนปล่อยวางตามสภาพนั่นชื่อว่าอาสวัคยญาณจิตนั้นก็ไม่มีอาสวะกิเลสนี้เรียกว่าเป็นตัวนิโรธสัจสำเร็จด้วยการประพฤติปฏิบัติให้เกิดวิชานี่วิชาเกิดขึ้นจากการภาวนาเป็นอย่างนี้